ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น อ่าเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับพี่น้องอ่าญาติธรรมนะครับ
เอาละบ่ต้องคุยเปลี่ยนชุดไปอาบน้ำก่อนบ่ต้องนั่งแล้วเปลี่ยนชุดเลย เออยาเอาถวายยาก่อนรับยาก่อน ถวายเลยถวายเลยเออ เออ เอาลูกศิษย์ถือ ถือรับ เอาเครื่องจีวรมันสิเบิดเวลา เครื่องจีวรมันสิเบิดเวลาไปอาบน้ำก่อนสงน้ำก่อน วัดมหาเยี่ยม มหาบุญเยี่ยม ไปหลวงพ่อดวน อืม อืม ไปเครื่องจีวรก่อนไปอาบน้ำก่อนสงน้ำก่อนเดี๋ยวโยมผ่าหลายอยู่ ไปไปเครื่อง เออแต่กับป้าโยมน้ำวัดไผ่พรเพิ่นไปอาบสงน้ำก่อนไป พอแล้วเออ ครับในกุฏินี่
ท่านเจ้าคุณ เมื่อกี้ไม่มีโอกาส เครื่องวัดความดันของท่านเจ้าคุณค่ะ
สาธุครับ
เครื่องวัดความดันกับเครื่อง
เครื่องวัดนี่นะ
อันนี้เครื่องวัดในเลือดค่ะอันนี้เป็นเครื่องวัดความดันใส่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวลูกศิษย์เฮ็ดเป็นอยู่ดอกเพิ่นเฮ็ดให้ดอก
ถ้าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกับลูกศิษย์คนไหนที่ดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวได้คุยให้ค่ะ
อ่ะลุกลุกลุกเครื่องเครื่อง ที่บ่ได้ทำงานเครื่อง
ครับนี่ก็ เป็นพี่น้องนะครับญาติธรรมนะครับที่ทำ ที่ท่านได้ตามมา อ่าร่วมบุญนะครับ ท่านมา อ่าได้ทำวัดเย็นนะครับ ทำวัดเย็น ครับผม นะครับ ครับเดี๋ยวหลวงตาท่านจะสรงน้ำนะครับ สรงน้ำแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะได้มานั่งอ่า อ่าให้พี่น้องนะครับ ได้นำน้ำไปถวายนะครับ แล้วก็ทำวัดเย็นเนาะถ้าพี่น้องอ่าไม่รีบกลับบ้านเนาะก็รอทำวัดเย็นนะครับ ครับผม อ๋อพรุ่งนี้เช้านะครับ รับบิณฑบาตที่วัดนี้นะครับ อ่าให้พี่น้องมาก่อนหกโมงเช้า ครับผมมาก่อนหกโมงเช้านะครับ อ่าถ้ามาช้าเนาะหลวงตาถ้าปิดบาตรแล้วหลวงตาท่านจะก็จะไม่รับอีกนะครับ เราต้องมาก่อนหกโมงนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยากใส่อ่าลงไปในบาตรหลวงตาเนาะเราต้องมาก่อนหกโมงเช้านะครับ มาก่อนครับ มารอดีกว่าไม่ทันเนาะครับผม เพราะว่า ครับท่านนั่งแล้วท่านปิดบาตรเนาะท่านก็จะไม่รับเลยนะครับ ครับผม ครับก็พี่น้องนะครับ ท่านมารอ อ่าถวายน้ำนะครับ ถวายสิ่งของต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็หลวงตาท่านเพิ่งมาถึงนะครับ หลวงตาท่านก็ได้ อ่าสนทนาธรรมนะครับกับอ่า อ่าเจ้าอาวาสนะครับที่วัดนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะได้อ่ะสรงน้ำนะครับนี่ตอนนี้ก็มีพี่น้องเราญาติธรรม นะครับ ที่มารอ อ่าเยอะแล้วนะครับนี่ อ่าสำหรับ สิ่งของนะครับที่ได้มาในวันนี้นะครับนี่ สิ่งของที่ได้มาในวันนี้ก็ อ่าจะนำลงมาที่จุดนี้นะครับ เพื่อที่จะ เป็นโรงทานนะครับ หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จนะครับ พี่น้องก็จะได้มา อ่าหยิบจับนะครับ ไปรับประทานที่บ้านฝากลูกฝากหลานนะครับ อ่าโรงทานวันนี้ได้มาเยอะมากนะครับ นี่คือเหลือจากแจกอ่าคน คนชราแล้วก็เด็กๆคนท้องนะครับ ตามถนนหนทางมา
โรงเรียนโรงพยาบาลก็ให้แล้ว
เนาะ เนาะพี่เนาะอ่า
โรงเรียนโรงพยาบาลก็ให้แล้ว
อ่ะครับผม ถือโอกาสแจ้งพี่น้องเนาะพรุ่งนี้เช้า ข้าวปลาอาหารที่เรานำมาตักบาตรหลวงตานะครับ อ่าข้าวปลาอาหารได้ แต่ว่าหลวงยกเว้นปัจจัยนะครับ
คุณชื่นค่ะ
ปัจจัยหลวงตาท่านจะไม่รับเนาะพี่น้องอย่านำมาใส่บาตรหลวงตาเด้อครับ ผมแจ้งพี่น้องไว้ก่อนเนาะครับ ผม เพราะว่าหลวงตาบุญชื่นท่านจะไม่รับปัจจัยนะครับ
ให้มาแต่เช้านะคะใครอยาก
อ่าให้มาแต่เช้าครับผม
ตานะ ถ้าหกโมงไปแล้วไม่ทันนะคะตีห้ากว่าจะไม่น้อยคือตีห้า
อ่ะ ให้มาก่อนเนาะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็แจ้งข่าวพี่น้องญาติธรรมนะครับ
เพราะว่าหลวงตาออกเดินหกโมง แต่ว่าถ้าใครมาช้ากว่านั้นก็อาจจะไม่ทัน แต่ถ้าคนมาเยอะก็อาจจะทันอยู่แต่อยากถ้าอยากใส่ให้มาเช้าเช้า
อ่ะ ครับผม อยากให้มาแต่เช้าครับ
ตีสี่สวดมนต์ใครอยากถ่ายรูปถ่ายอะไรกับหลวงตาน่ะมาได้เลย
อ่า ใช่เลยครับตีสี่ตีสี่หลวงตาท่านสวดมนต์ถ้าเราอยากจะถ่ายรูปหลวงตาเปิดให้ถ่ายรูปเนาะตีสี่นี้ถ้าคนไม่เยอะนี่พี่พี่น้องอ่าญาติธรรมทุกท่านจะได้เข้าไปนั่งใกล้ๆสมมุติว่าหลวงตานั่งตรงนี้เนาะเราก็จะได้นั่งตรงนี้เลย
ประมาณตี
ก็ถ่ายได้แบบ สวยงามแบบภาพที่สวยเนาะภาพที่สวยครับผม ครับ ก็ <laughs> ตามนั้นเหรอครับ อ่าครับผมตามนั้นครับ <laughs> อ่ะ ตัวเล็กบอกว่าตามนั้นนะครับ พี่น้อง อ่ะ อ่า แล้วก็อ่า วันนี้อ่ะสวัสดีแม่ขาวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้ได้เยอะเนาะครับแม่ขาวเนาะ
สวัสดีค่ะ ได้เยอะค่ะ
มื้อนี้ได้หลายเนาะ
โอ้วันนี้แจกอุตลุดเลยแจกไปหลายคัน
เออ ยังเหลืออีกเยอะนะ
จ้ะ
ขนาดมาวัดยังเหลืออีกเยอะ
โต๊ะโน้นด้วยโต๊ะนี้ด้วย
อ่ะ สองโต๊ะนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ อ่ะ
ผ้ายังเปียกอยู่เลยแม่ขาวแห้งแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะ
ชุดแห้งแล้วค่ะตากฝนเมื่อเช้า
อ่านะครับ ตากฝนเนาะฝนตกเมื่อเช้าเนาะ
ค่ะเดินกับหลวงตาฝนตก
ครับผม ตกหนักด้วยเมื่อเช้านี้ครับ
อ่าแบ่งบุญให้ทุกคนนะคะ
อ่ะ สาธุครับอ่าแม่ขาวแบ่งบุญให้ทุกคนนะครับ ผม อ่า จุดนี้นะครับ เป็นข้าวของที่ลงนำลงมานะครับ จากรถตู้นะพี่น้องญาติธรรมเหลือจากแจก อ่า ตามถนนหนทางมาแล้วนะครับ จะเป็นอ่าโรงทานไว้สำหรับพี่น้องที่มาทำวัดเย็นนะครับเนี่ย อ่า
ย้ายออกไปเลยโต๊ะเยอะแยะนู่น ผ้าไตรก็เดี๋ยว
นี่นะครับ ส่วนผ้าไตรก็จะแยกไว้อ่าข้างหน้านี้นะครับ ผ้าไตรก็ อ่าผ้าไตรนี้นะครับ หลวงตาท่านก็จะ อ่านำลงอ่าถวาย นะครับ เจ้าอาวาสนะครับ ที่วัดที่นี่นะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับ
ใส่นี้เลยป่ะ ไปเอานี้ไหม
อ่าผ้าไตรนี้ผมยังไม่รู้เลยพี่ ต้องต้องถามแม่ขาวเนาะว่าเอาไว้ตรงไหน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ และกดติดตามไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube อ่าศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ อ่าเสี่ยตั้มเจ๊ณีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ